คิมแทฮี คัมแบ็กอีกครั้ง ท่ามกลางข่าวลือร้อนๆว่าสามีนอกใจ นางเอกสาวคนดัง คิมแทฮี วัย 43 ปี กำลังพิจารณาที่จะแสดงในละครเรื่องใหม่ หลังห่างหายจากหน้าจอไป 3 ปี เมื่อวันที่ 6 ตุลาคมที่ผ่านมา ต้นสังกัดของคิมแทฮี Story J Company เผยว่า นางเอกคนดังได้รับข้อเสนอให้นำแสดงในละคร TVN เรื่อง House with Your Heart ซึ่งงานดังกล่าวยังอยู่ในระหว่างการตรวจสอบ House with a Yard เป็นละครที่สร้างจากนวนิยายของคิมจินยอง มีกำหนดออกฉายในปีหน้า เล่าเรื่องราวของแม่บ้านในวัย 30 ปี ที่อาศัยอยู่ในบ้านครอบครัวหรูหรากับสามีของเธอที่เป็นนายแพทย์ คิมแทฮีไม่ได้มีผลงานการแสดงใดๆ ตั้งแต่ปรากฏตัวในละคร TVN เรื่อง Hi Bye Mama ในปี 2020 ในขณะเดียวกัน คิมแทฮีเพิ่งตกเป็นประเด็นข่าวร้อนๆตามหน้าสื่อ หลังเมื่อเร็วๆนี้มีกระแสข่าวลือแพร่สะพัดในชุมชนออนไลน์ บางแห่งว่าสามีของเธออย่างเรน มีความสัมพันธ์กับโปรกอล์ฟสาวรายหนึ่ง ต่อมาต้นสังกัดของเรนได้ออกมาแถลงข่าวปฏิเสธว่า เรนไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ข่าวลือดังกล่าวไม่เป็นความจริง ไร้สาระ และจะดำเนินคดีทางกฎหมายกับผู้ปล่อยข่าวลือดังกล่าว ทั้งนี้เรนและคิมแทฮีแต่งงานกันในปี 2017 และมีลูกสาว2คนอายุ 6 ขวบและ 4 ขวบ